เดือนกันยาพ.ศ. 2564 ก่อนที่จะ F คุณลูกค้าจะต้องเขียนอะไรคะ
ชื่อค่ะ
เขียนชื่อค่ะก่อนที่
เดี๋ยวไม่รู้ว่าใครได้ใช่ไหม
<laughs> คุณแม่ค่ะคุณลูกค้าจะ F คุณลูกค้าต้องเขียนชื่อก่อนนะจ๊ะฉันให้เรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็วันที่เรียบร้อยเดี๋ยวคุณแอดมินเราไม่รู้นะคะว่าใคร F ไปนะคะเดี๋ยวจะส่งที่อยู่ผิดนะคะ เขียนชื่อให้ถูกนะลูกเขียนชื่อให้ถูกแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยใครไม่รู้จักเลขที่ไม่เป็นไรค่ะให้รู้ชื่อก็พอเดี๋ยวคุณแม่ค้าจะส่งให้ถูกต้องนะคะ วันนี้เราจะมา F เรื่องลบกันวันนี้เราจะมา F เรื่องลบกัน โดยเขาเรียกว่าการลบแนวยืนได้ไหมคุณพี่เอา
ตั้ง ยืนเหรอ
แนวยืนได้ไหม
ยืนตั้งบนโต๊ะ
ตั้งดีกว่านะคะสุภาพดีถ้าแนวยืนไม่สุภาพนะลูกการ
<laughs> ใช่
ลบแนวตั้งอ่านโจทย์ก่อนจ้ะ อ๋อคุณครูลืมบอกลบคือการหักออกหรือการเพิ่มขึ้น หักออกไม่นี่เป็น
เราต้องเตรียมอะไรดีคุณพี่ตา
แอดมินไม่ได้นี่แอดมินนี่ไม่ได้นี่ไม่ผ่านลบคือการหักออกหรือการเพิ่มขึ้น
อืม หักออก
อีกรอบได้ไหมลบคือการหักออกหรือการเพิ่มขึ้น
หักออก
Yes sir พร้อมจะอ่านโจทย์พร้อมๆกัน38แอดมินคุณครูไม่ผ่านเลยลูก38อ๋อ very good จ้างต่อลบ7
7
38
38
ลบ7 เวลาลบเราลบจากหลักหน่วยหรือหลักสิบ
7
หลักไหนตอบด้วยจะ
หลักหน่วยหรือหลักสิบคะแอดมิน
หลักอะไรคะ
หลักหน่วยหลักหน่วยมันอยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง
ด้านไหน
ด้านไหน ด้านหลังด้านหลังของเรา38คือเลขอะไรจ๊ะ เลขอะไรจ๊ะ
ฮะ เลขอะไรด้านหลัง
เลขอะไรจ๊ะ เลข8เลข8หักขึ้นแบบชูขึ้นมากี่นิ้ว
กี่นิ้วคะกี่
ยกอะไร
ครูพิตา
นิ้ว
ยก
แอดมินตามายกให้คุณลูกค้าดูหน่อยค่ะ F นิ้วครูพิตานะคะกำมือก่อนครูพิตา
เอ้ย
กำ
นับให้ครบ 8นิ้วนับ
หนึ่งสอง
1 2 3 4 5 6 7 8ลบอะไรลูกลบอะไรคะ
แปด
ลบ7แสดงว่าหักออกกี่นิ้ว เอานับค่ะ
อ้าวหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7เหลือกี่นิ้ว
เหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเท่าไหร่
เฮ้ยเหลือกี่นิ้ว1นิ้วเขียนให้ตรงกับหลักหน่วยคือด้านหลังนะจ๊ะเลข1ด้านหน้ามีตัวลบไหมลูก หลักสิบมีตัวลบไหมคะ มีไหมคะ
อันไปแต่งเยอะนี่
มีไหมคะ
ชัดเจนเลย
ไม่มีทำยังไง
ดึงลงมาเล
ดึงลงมาตอบเท่าไหร่
ย 30เท่าไหร่ลูก
แอดมินที่นี่คุณครูจะไล่ออกให้หมด้แล้ว31คุณครูไม่จ้างต่อนะถ้าไม่พูดลูกค้าอ่านโจทย์
ตอบไม่ได เอาอ่านโจทย์
50 ลบ0เอาไหม
แม่ฟังด้วย
50 ลบ 0คุณแม่ค้าบอกแล้วว่าคุณลูกค้าต้องลบจากหลักไหนก่อนคะ หลักอะไรคะ หลักหน่วยด้านหน้าด้านหลัง เลขอะไรกับเลขอะไรคะคุณลูกค้า เลข 0กับเลข หน้ามันลบได้ไหม
ทำไงอ่ะ
ลบได้เท่าไหร่
โอ้ยลูก
ลบได้50
เอาทีละตัวก่อน
ทีละตัวค่ะ
ได้ 0อยู่ในหลักหน่วยเขียนด้านหลังเลข5มีตัวลบไหมคะคุณลูกค้า
มีไหม
ไม่มีทำยังไงคะ
ดึงลงมา
ดึงลงมาเติมตอบเท่าไหร่คะคุณลูกค้า ตอบเท่าไหร่คะคุณลูกค้า50ขายต่อได้ค่ะเอาเลขอะไรต่อคะเอาเลขอะไรต่อคะ
หมายเลขที่ออกไหนคะ
เอาเลขอะไรต่อคะเอาโจทย์ข้อไหนอีกคะอีกหนึ่งข้ออีกหนึ่งข้อเดี๋ยวคุณครูให้
หมายเลขที่ออก
F เลยค่ะเอาเลยจ้า
ข้อไหนดีเด็กๆ
44 ลบ
เอาข้อไหนดี
คิดเร็วเร็วเร็ว
4
คะ
เร็ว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 ข้อไหน
เอาข้อไหนดีคะ อ่านโจทย์มาเลยหนึ่งข้อ
ข้อไหนดี ข้อไหนดีอะไรมีเนี่ย
19อันไหน19ไม่มีค่ะ
29
29 ลบ
29เพื่อนบอก 29
8 แอดมินในห้องส่งของคุณครูบอกว่า
29
29 ลบ 8ลบจากหลัก
หลักอะไรเอ่ย
อะไรคุณลูกค้า หลักหน่วยอยู่ด้านหน้าด้านหลังคุณลูกค้า ด้านหลังเลขอะไรกับเลขอะไรคะคุณลูกค้า เลข9กับเลข เลข9กับเลข8ชูนิ้วกี่นิ้วคะคุณแอดมินตา9 นิ้วกำมือก่อนค่ะคุณแอดมินตาเอานับค่ะคุณแอดมินตา 1 2 3 4 5 6 7 8 9หักออกกี่นิ้วคะคุณแอดมินตา
โชว์มา 9จ้า หนึ่ง แปด
เอาหักค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือ1เอานำมาเติมที่หลักหน่วยอยู่ด้านหลังเลขด้านหน้าเลข2มีตัวลบไหมคะ
หนึ่ง
ไม่มีทำยังไงคะ เอาซัดไปเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ดึงลงไปเลยคุณลูกค้าสียสีจะบอกว่าดึง21ข้อที่เหลือคุณลูกค้าทางบ้านและคุณลูกค้าในห้องส่งทำเอง
ทิ้งมันได้ไหมไม่
แล้วอย่าลืมระบายสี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 อย่าไประบายในช่องสี่เหลี่ยมนะลูกเดี๋ยวคุณแอดมินเราจะบอกไม่ถูกว่ามันเป็นเลขอะไรนะจ๊ะ เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วยังคะ ตี 10แล้วค่ะคุณ